วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อในประเทศ สองพันสามร้อยแปดสิบหก ราย แบ่งเป็นนิวไทเป แปดร้อยยี่สิบสอง ราย ไทเป สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย เทาหยวน สามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย จีหลง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย และติดเชื้อจากต่างประเทศ เก้าสิบห้า ราย หลังจากเมื่อวานนี้พบเด็กเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เป็นครั้งแรก วันนี้หยุนหลินพบเด็กอายุ หนึ่ง ปีติดเชื้อด้วยเช่นกัน นับเป็นผู้ติดเชื้อที่อายุน้อยที่สุดในเมืองนี้ ติดเชื้อจากการไปร่วมพิธีเสี่ยงทายจับสิ่งของเมื่ออายุครบ หนึ่ง ปีที่ต่างเมือง นอกจากนี้คุณปู่และพี่สาวฝาแฝดก็ติดเชื้อด้วย
基本上还是要提醒家长跟第一线医师说，有可能在 Omicron 的一个呃临床表现上的话，抽搐可能是它的一个表现之一。
นายแพทย์อูช้างเถิงกุมารแพทย์ย้ำเตือนให้ระวังอาการชักในเด็ก ไม่ว่าเด็กจะมีไข้เนื่องจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือสาเหตุใดๆก็ตาม หากพบเด็กมีอาการไม่กระปรี้กระเปร่า อาเจียนไม่หยุด หายใจลำบาก หรือเจ็บปวดจนทนไม่ไหว ต้องรีบหามส่งแผนกฉุกเฉินทันทีการแพร่ระบาดในนิวไทเปขยายวงกว้างขึ้น ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแห่งหนึ่งในชีจือพบผู้ป่วยมีอาการไอและมีไข้ ภายหลังพบแพทย์ตรวจพบผลเป็นบวก เทศบาลนครนิวไทเปจึงเร่งตรวจ พี ซี อาร์ ในผู้สูงอายุและบุคลากรทั้งหมดรวม เจ็ดสิบเอ็ด คน พบ ยี่สิบแปด คนมีผลเป็นบวก รวมติดเชื้อเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ถึงแม้ว่าจะมีผู้ป่วยหลายหมื่นรายที่ยังคงรับการรักษา แต่เนื่องจากประชากรที่ได้รับวัคซีนมีสัดส่วนสูงพอ ทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศอยู่ร่วมกับไวรัส ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนนี้เป็นต้นไป เกาหลีประกาศยกเลิกเว้นระยะห่างทางสังคม รวมถึงยกเลิกการจำกัดจำนวนคนในงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ รวมถึงคอนเสิร์ตด้วย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้เป็นต้นไป ประชาชนสามารถรับประทานอาหารในโรงหนังได้ ปัจจุบันตัวเลขผู้ติดเชื้อในเกาหลีใต้ลดลงอย่างต่อเนื่องเกาหลีใต้ยังคงจับตามองแนวโน้มของการแพร่ระบาดโดยให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยนอกอาคาร นักวิชาการชี้ว่าเนื่องจากเกาหลีใต้มีกำลังทางการแพทย์ที่มากพอ จึงสามารถยกเลิกนโยบายการควบคุมโรคระบาดได้ หากไต้หวันต้องการจะอยู่ร่วมกับไวรัสอย่างเกาหลีใต้ได้นั้น อาจต้องใช้เวลาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โดยต้องเร่งฉีดวัคซีนให้ประชาชน มีจำนวนชุด เอ ที เค ที่เพียงพอ และกำลังทางการแพทย์ก็ต้องมากพอด้วยสิงคโปร์มีอัตราการรับวัคซีนสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากประชาชนในสิงคโปร์ไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยนอกอาคารแล้ว ผู้ที่ได้รับวัคซีนครบ สอง โดส ยังสามารถเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวอีกด้วย
我们可能会控制别尽量压制这个呃病毒哈，那让这个哈疫情可能会走的呃没有那么的激烈，但是可能会呃走得比较长。这样的话，可能就不止一百二十天，而是会持续的非常非常久。
การระบาดระลอกนี้ในไต้หวันจะสามารถชะลอตัวลงหรือสิ้นสุดภายในฤดูร้อนนี้หรือไม่ แพทย์กล่าวว่าอัตราการฉีดวัคซีนเป็นตัวกำหนดที่ต้องจับตามอง การแพร่ระบาดที่รุนแรงขึ้นทำให้ประชาชนแห่ซื้อประกันโควิด สิบเก้า ส่งผลให้หลายบริษัทประกันอย่างเช่น Cathay Century Insurance และ Union Insurance ยกเลิกจำหน่ายกรมธรรม์ประกันภัยดังกล่าวแล้ว เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายบริษัทประกันภัยคำนึงถึงความเสี่ยงและพิจารณายกเลิกจำหน่ายกรมธรรม์ประกันโควิดหรือเปลี่ยนแปลงความคุ้มครอง อย่างเช่น Fubon Life Insurance ยกเลิกการจ่ายเงินชดเชยในกรณีตรวจพบผลเป็นบวกและต้องกักตัว เหลือเพียงแค่เงินชดเชยในการรักษาตัวในห้องความดันลบและการแพ้วัคซีนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เอฟ เอส ซี ยืนยันว่าบริษัทประกันต้องจ่ายเงินชดเชยสินไหมให้กับผู้ที่ไม่แสดงอาการ หรืออาการไม่รุนแรงและต้องกักตัวที่บ้าน เหมือนกับผู้ที่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล สำหรับกรมธรรม์ที่จำหน่ายไปแล้วต้องชดเชยให้แก่ผู้ที่ดูแลตัวเองที่บ้านหลังจากติดเชื้อ โดยการจ่ายสินไหมทดแทนจะคิดจำนวนวันเหมือนกับการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล เมื่อวันที่ แปด เมษายน กลุ่ม Greenpeace เข้าประท้วงต่อกรมประมงไต้หวันว่าสวัสดิการแรงงานประมงไต้หวันย่ำแย่ นายจ้างมักต่อว่าและทุบตีแรงงานประมงต่างชาติ แถมยังมีการหักค่าจ้าง อย่างไรก็ตาม วันนี้ผู้ประกอบการจัดแถลงข่าวชี้แจงว่าข้อกล่าวหานั้นไม่เป็นธรรม
渲染性或者是嗜血性的发言，我觉得说这对于我们产业界是一个非常严重的伤害，因为我们持续的在进步。
สมาคมประมงเสนอนโยบายในการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการจัดการและการบันทึกข้อมูลที่โปร่งใส เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมในการทำงานบนเรือประมง การที่ เอ็น จี โอ เรียกร้องให้สหรัฐจัดไต้หวันให้อยู่ในกลุ่ม Tier สอง ในรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ปี สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นจุดยืนที่เป็นปรปักษ์กับไต้หวัน และย้ำเตือนให้กรมประมงกำหนดนโยบายที่เหมาะสม
这个 A I 的技术可以克服，可以装到船上去。那个时候我们就比较安心，因为什么？船上都可以透明化。
กรมประมงกล่าวว่าสภาบริหารกำลังพิจารณาแผนพัฒนาสิทธิมนุษยชนของชาวประมง คาดว่าจะแล้วเสร็จในเร็วๆนี้ สมาคมประมงเน้นย้ำว่าเรือประมงไม่กลัวที่ได้รับการตรวจสอบ และหวังว่าการตรวจสอบจะเป็นไปอย่างยุติธรรม จึงจะทำให้ธุรกิจประมงนั้นสามารถพัฒนาต่อไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกฝ่าย